สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua เนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ หน่อไม้ค่อนข้างหาง่าย แอดจึงชวนเพื่อนๆมาทำเมนูที่เกี่ยวกับหน่อไม้กันนะคะ เมนูนั้นก็คือต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมูนะคะ อัตราและส่วนผสมแบบละเอียดอยู่ที่ใต้คลิป เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยนะคะ เราไปดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ แอดจะทำการตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำเปล่าประมาณ 1,800 มิลลิลิตรนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ จนกระทั่งน้ำเดือดจัดค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดจัดแล้วนะคะ เราจะใส่รากผักชีค่ะ ตามด้วยกระเทียมบุบค่ะ พริกไทยขาวบุบนะคะ ตามด้วยซุปก้อนค่ะ เครื่องสามเกลอที่แอดใช้ แอดจะไม่ได้ทำการตำรวมกันนะคะ เนื่องจากจะทำให้น้ำแกงของเรานะคะ มันจะเป็นผงเศษๆของเครื่องแกงที่เราตำนะคะ ยกเว้นว่าเราจะนำไปห่อในผ้าขาวบางนะคะ วิธีนี้จะช่วยให้น้ำแกงของเราไม่ขุ่นนะคะ เนื่องจากแอดไม่มีผ้าขาวบางนะคะ เลยใช้วิธีเป็นแบบง่ายๆนะคะ ใช้วิธีการบุบแทนนะคะ หลังจากซุปก้อนละลายแล้วนะคะ จากนั้นใส่หน่อไม้ต้มที่เราต้มไว้นะคะ ในส่วนของหน่อไม้นะคะ แอดจะทำการหั่นบางๆนะคะ ไม่ถึงกับบางมากนะคะ ความยาวขนาดพอดีนะคะ ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ แอดจะทำการหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แอดจะไปต้มในน้ำเปล่าก่อนนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ลองชิมที่ตัวหน่อไม้ดูนะคะ ถ้าหน่อไม้มีรสหวานหรือว่าไม่ขมนะคะ สามารถตักออกได้เลยค่ะ รอจนกระทั่งน้ำเดือดจัดอีกรอบนึงนะคะ จากนั้นจะใส่ซี่โครงหมูลงไปนะคะ ซี่โครงหมูแอดนำไปต้มกับน้ำเปล่านะคะ ใส่เกลือนะคะ ต้มสักครู่หนึ่งนะคะ สักประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อนำคราบเลือดหรือว่าคราบไขกระดูกที่ติดอยู่กับตัวซี่โครงนะคะ ออกก่อนนะคะ วิธีนี้นะคะจะช่วยให้ตัวน้ำแกงของเราไม่ขุ่นนะคะ เพื่อทำการล้างคราบต่างๆออกก่อนค่ะ ตุ๋นกระดูกหมูนะคะ ด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ โดยที่ไม่ต้องปิดฝานะคะ ไม่เช่นนั้นน้ำแกงของเราจะขุ่นได้ค่ะ หลังจากครบ 30 นาทีแล้วนะคะ หมูของเราก็จะเริ่มเปื่อยนุ่มตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสต่อกันดีกว่าค่ะ จากนั้นเราจะใส่กุ้งแห้งนะคะ ทำการแช่น้ำไว้นะคะ จนกระทั่งกุ้งแห้งนิ่มดีนะคะ กลิ่นของกุ้งแห้งนะคะ จะช่วยให้น้ำซุปของเรามีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นตามด้วยผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ และซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วยเห็ดหอมแช่น้ำค่ะ เห็ดหอมนะคะ แอดจะทำการผ่าครึ่งสำหรับดอกที่ใหญ่นิดนึงนะคะ ส่วนดอกเล็กแอดจะไม่ได้ทำการผ่านะคะ จากนั้นคนให้ตัวส่วนผสมนะคะ ละลายเข้ากันดีกับน้ำแกงนะคะ จากนั้นทำการตุ๋นต่อสักประมาณ 15 นาทีนะคะ เพื่อให้หมูเปื่อยนุ่มและรสชาตินะคะ เข้มข้นขึ้นนะคะ จากนั้นลองชิมรสดูนะคะ ว่าได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วหรือยังนะคะ เมื่อได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วนะคะ จากนั้นโรยด้วยใบผักชีหั่นท่อนนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ คนให้ตัวใบผักชีนะคะ โดนน้ำแกงนิดนึงนะคะ ตอนนี้แกงของเราก็พร้อมทานแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ ต้มจืดหน่อไม้กระดูกหมูนะคะ น้ำซุปหอมกลมกล่อมเป็นสีเหลืองทอง และใสไม่มีสีขุ่นนะคะ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อย Kookrua ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ